สวัสดีค่ะ
อย่าแกล้งกัน
หนีไปแล้วไงหนู
มา
ค่ะจี
พร้อมค่ะ
ไปค่ะ
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมแล้วเลยมาฮะ
ไม่ ว่าจะไม่มา
มาค่ะ
อยากให้พูดถึงงานวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างกับการเปิดตัว ท่านผู้บริหารก่อน
สวัสดีครับก่อนอื่นก่อนจะพูดถึงงานวันนี้ขออนุญาตกล่าวย้อนนิดนึงนะครับปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่เรานำเอาผลิตภัณฑ์กูลิโกะอัลมอนด์โคกะมาจำหน่ายที่ประเทศไทยนะครับต้องขอบคุณผู้บริโภคชาวไทยเป็นอย่างยิ่งที่ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับเดิมเรามีอยู่แค่ 3 รสชาตินะครับก็คือ ตัวที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับตัวที่เป็น original ก็คือมีน้ำตาลนิดนึงนะครับกับตัวที่เป็นรสช็อกโกแลตปีนี้เราตัดสินใจหลังจากที่ผู้บริโภคให้การตอบรับเป็นอย่างดี launch ตัวที่ 4 ซึ่งเป็นตัวพรีเมียมของเราขึ้นมานะครับชื่อว่า กูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Mix 3 Nuts นะครับซึ่งนอกเหนือจากถั่วอัลมอนด์เองแล้วเนี่ยเราก็มีการเพิ่มถั่ววอลนัทแล้วก็ตัวเฮเซลนัทเข้ามาด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้บริโภคจะชื่นชอบนะครับกับรสชาติใหม่ของเราก็ถือโอกาสมาเปิดตัว ที่เซ็นทรัลเวิลด์วันนี้ครับ
งานร่วมงาน เลือกน้องใหม่มา
เป็นปีที่สอง
เป็นปีที่สองครั้งหนึ่งเป็นไงบ้าง
ผมว่าคุณใหม่
ยังไม่ได้พูดเลยกันเนาะ
เป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่มีบุคลิกที่มี character ที่ตรงกับสิ่งที่เรามองหาในเรื่องของการ represent brand นะครับซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เรา ให้คุณใหม่ส่ง ข้อความต่อไปถึงผู้บริโภคแทนเรานะครับว่าทำไมอัลมอนด์โคกะ มีคุณสมบัติที่ดียังไงนะครับผู้บริโภคควรจะดื่มเพราะอะไรครับแล้วก็ที่ผ่านมา1ปีผมคิดว่าผู้บริโภคก็ให้การตอบรับกับคุณใหม่ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของเราเป็นอย่างดีนะครับปีนี้เราก็อยากจะให้คุณใหม่ช่วยทำหน้าที่นี้ต่อ
ได้เลยค่ะ Mix Three Nuts นะคะเป็นรสชาติใหม่ทำหน้าที่ต่อเลยทันที
นะครับ
ปีที่สองของเราเป็นยังไงบ้างกับความไว้วางใจ
ก็ต้องขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าใหม่เชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้ทำงานอย่างต่อเนื่องปีหนึ่งปีที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติแล้วก็แบบให้โอกาสนี้ด้วยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วลองคือเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ก็อยากให้เมืองไทยเนี่ยทานกันเยอะๆค่ะ แล้วก็มีรสชาติใหม่เป็น Mix Three Nuts นะคะ มีถั่วถึง 3 อย่าง เรียกได้ว่าเป็น superfood เลยค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะกับอัลมอนด์กูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Mix Three Nuts ค่ะ
อย่างหลายคนยังไม่เคยชิมมาอยากจะแนะนำให้เขาเปิดใจยังไงเพราะบางคนรู้สึกว่ามันแตกต่างจาก
มาลองได้เลยค่ะใหม่เชื่อว่าที่ shelf ต้องมีให้ลองรสชาติกันก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้วยรสชาติด้วยกลิ่นเนี่ยอย่างที่พี่บอกมีกลิ่นอโรมานะคะทำให้แบบว่ากินได้ง่ายมากขึ้นและที่สำคัญคุณประโยชน์เยอะมากๆค่ะ
อยากให้ลองอ่านท่านผู้บริหารเมนูเพราะว่าสามารถเอาไปทำเมนูอื่นก็ได้มีอะไรบ้าง
โอ้โหเยอะแยะมากเลยครับอย่างยกตัวอย่างคืออย่างที่ทำมาในงานนี้ก็คือในเรื่องของการเอามา mix กับเครื่องดื่ม อื่นๆนะครับในงานก็จะมีทั้งตัวที่เป็นอะโวคาโดที่เป็นมาปั่นกับกล้วยที่เราแจกให้ทางนักข่าวทานนะครับแล้วก็ในเรื่องของ mixed berry ที่เอามาปั่นนะครับนอกเหนือจากนั้นลูกค้าเราเอาไปนำเป็นส่วนผสมของการ อบขนมปัง นะครับก็จะใช้แทนนมในการอบขนมปังได้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับบางท่าน ที่ชื่นชอบในการทานซีเรียลตอนเช้านะครับแทนที่จะ mix กับนมก็ mix กับตัวอัลมอนด์โคกะได้เหมือนกัน อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ
เป็น high fiber ด้วยมันก็ยังไงบ้างน่าจะเปิด
ค่ะอย่างที่เกริ่นไปนะคะ ก็คือ Mix Green Nut มีคุณสมบัติอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือวิตามิน E สูงนะคะถึง 100%นะคะ ซึ่งเพียงพอต่อปริมาณที่ร่างกายต้องการ 1 วันนะคะ แล้วก็ high fiber นะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็รวมถึง0%คอเลสเตอรอลนะคะ ฉะนั้นก็ค่อนข้างครบคุณประโยชน์นะคะ ที่มีต่อสุขภาพร่างกายนะคะ แล้วก็สามารถบำรุงในเรื่องของผิวพรรณความงามต่างๆด้วยค่ะ เขาจบในกล่องเดียวค่ะ อยากให้ทุกคนลองชิมนะคะ อย่างที่น้องใหม่พูดนะคะ รสชาติก็ค่อนข้างกลมกล่อมหอมอโรมาค่ะ
ให้ใหม่ฝากกินง่ายดื่มง่ายราคาจับต้องได้ฝากเอาไว้
ก็ขอฝากกูลิโกะอัลมอนด์โคกะนะคะ Mix 3 Nuts นะคะ เป็นรสชาติใหม่ที่นำเข้ามาแล้วค่ะ แล้วก็คุณสมบัติอย่างที่บอกว่าดีมากๆ อยากให้ทุกคนลองชิมกันนะคะฝากด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
insert ครับ insert ครับ insert
มีสามท่านค่ะ
อ่ะขยับมาตรงกลาง